ไอ้นี่ก็มาเอาอยู่นี้ มาได้สู่ปีเลยพี่น้องเอ้ย มองนี่มองเคยได้ มองเคยมัน แต่ว่ามาปีนี้บ่ทันแล้วครับพี่น้องพุ่น เจอแล้ว พ้นเก้าปีไกลเลยพี่น้องเอ้ย บุ้ยหงายท้องลุงงงลางงาง เอ้ย
มาบ่ทัน
เอา ดอกตูมก็ยังอยู่เด้นี่ นี่ครับ ดอกตุ่มๆมันบ่แม่นนั่นนี่เด้ มันมีแนวมากินนะครับพี่น้องนี่ มันสิเป็นกระรอกหรือกระแตนี่แหละมากิน นี่ห้อยกินนี่ห้อยห้อยกัดลม ห้อยกัดลมไปเพียบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยน่าเสียดายปีกายนี่ก็มาเอาอยู่นี้ มาได้สู่ปีเลยพี่น้องเอ้ย มองนี่มองเคยได้ มองเคยมัน แต่ว่ามาปีนี้บ่ทันแล้วครับพี่น้องพุ่น ข้าวอากลากพี่น้อง โอ้ยตุ่มๆก็มี เอาเอาบักดำเหยียบบักเป่าเหยียบ <laughs> โอ้ยเต็มตีน
ด้านนี้ ไปนี้นี้นี่
เอาแม่เป่าจัดการแม่เป่า
ดำมันบ่แม่นแนวของมึง
เอาลูกน้องก็สิเอาพ่อลูกน้องครับผม พอแล้วแม่นแท้พี่น้องผม มันมันได้กินอยู่นี่โอ้เหยียบเหยียบเหยียบออกดู เป่าไปไหม ออกไหมเป่า เอาจัดการพี่น้องผม โอ้ยเลือกเอาตัวแนว บักเป่า โอ้ยโอ้ยซอยบ่ทันแล้ว
เป่ายับออกเบิ่ง
เอาขาบเอา
เป่า
คนน่ะยุ่งพี่น้องเลย โอ้ยจนบ่เห็นบักเป่าแล้ว
นี่นี่นี่
เอาจัดการจัดการ ให้คอยคนลกเอาเลย
อืมดอกก็ยังแข็ง
เอา
ดอกแข็งดีอยู่
โอ้ยโอ้ยตบหูเจ้าของ
ยุงลาย
หักเอาเลยพี่น้อง เพราะมันจำเป็นละ โอ้ น่าเสียดายครับพี่น้องเลย
พี่ไก่เขามาเอาดอกงามเถอะดิ
นี่ติล่ะ เออ โอ้ยน่าเสียของเสียของ น่าเสียดายมากๆเลย ปีนี้ข้าแต่สิทธิ์เบ็ดพี่น้องผม บ่ได้มาหาเห็ด เท่าซ้ำ เท่าซื่อๆก็ไข่ฝนตกห่ำมาสองไฟสองคืนติดต่อละ เอ้าพ่อได้อูอยู่พี่น้อง เอานี่อันคอยได้มาหั่น เอาใส่ตาไปตรงนี้ เห็ดไข่ดอกหนึ่ง ดอกสอง แล้วก็เห็ดปวก เห็ดปวกดอกเดียวดอกหนึ่งน้อยๆเอา เดี๋ยวการ
ถือฝนมันเปื่อย
ไปลุยต่อ